เดี๋ยวเอาละครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Iruna Online นะครับ ก็จะมาเล่นในอาชีพนักแม่นธนูนะครับ ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับสายนี้นะ ผมก็ไม่ได้ลง นานมากนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมา ลองเล่นเป็นสายใหม่นะครับ ก็คือ สาย ยิง critical นะครับ ไม่ใช่สาย skill เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผม วันนี้จะมา รี status ด้วย ผมเพิ่งไปเติมมานะครับ ก็นี่นะครับ แต่ผมยังจะไม่รีนะครับ ผมจะทำให้ ผมอยากลองว่าไอ้สาย ยิงคีหรือสาย skill เนี่ย สายไหนมันจะเหมาะ หรือสายไหนจะดีกว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมขอ test ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ สาย skill สำหรับยิงมอนพวกนี้นะครับ เดี๋ยวขอ buff ก่อนนะ skill ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอาแค่พื้นฐานก่อนแล้วกันนะ โอเค ไอ้นี่คือสาย skill นะครับ Arrow Rain เนี่ยจะแรงมาก แต่ผมไม่รู้ว่าถ้ารีเป็นสาย critical แล้วมันจะแรงไหมนะ ปึ๊บ นี่นะครับ เข้าหกฮิตอยู่ที่หนึ่งแสนนะครับ damage นะ เดี๋ยวตัวต่อไป เจ็ดฮิตอยู่ที่แสนสามนะครับ แปดฮิตอยู่ที่แสนห้านะครับ นี่คือ damage ของนักแม่นธนูสาย skill นะครับ แต่สายนี้มีข้อเสียที่ความบางนะครับ คือตัวบางมากนะครับ ก็โดนตบทีสองทีก็ไปแล้วนะครับ อันนี้คือยิงคีนะครับ อยู่ที่สองหมื่นห้านะครับ double นะที่ double โอเคนะครับ ไอ้นี่คือสาย skill นะครับ ยิงบอสก็ โอเค ถ้ามีคนยืนให้ก็ยิงแรงนะ เดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวผมจะ ไปลงบอสหน่อยดีวะ เอาเป็นบอสเซอร์โรสแล้วกันนะครับ บอสอีเวนต์ เดี๋ยวผมไปบอสก่อน เดี๋ยวจะยิงให้ดูนะครับว่าสาย skill เนี่ยมันยิงบอสมันจะช้าจะเร็วแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บอสเซอร์โรสแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลงบอสให้ดูนะครับว่าไอ้สายเนี่ย นักแม่นธนูสาย skill เนี่ยมันลงบอสยังไง เร็วไหมนะครับ แต่เป็นถ้าเป็นบอสอื่นผมลงไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีคนยืนให้นะสำหรับสาย skill นะครับ แต่ มันเร็วไงครับ skill สายนี้นะ skill มันเร็วนะครับ ส่วนของที่ใส่เอาเป็น เอาเป็น Moonlight แล้วกันนะครับ ประหยัด mana นะ สายนี้เปลือง mana มากนะครับ ก็วาเลนก้าแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เล่นละกัน ดูนะครับว่าสาย skill เนี่ยมันจะใช้เวลายิงเท่าไหร่นะครับ กว่าจะฆ่าได้นะ เดี๋ยวมาดูกัน ปึ๊บ โอเค แช่แล้วก็ยืนยิงเลยครับ แต่ถ้าเป็นบอสตัวอื่นผมยืนยิงแบบนี้ไม่ได้นะครับ ต้องมีคนยืนให้ ไอ้บอสเนี่ยมัน มันไม่โหดเท่าไหร่นะครับ ถ้าลูกแบบจริงจังผมก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ นี่นะครับ ประมาณนี้ skill มันเร็วนะครับสำหรับสายนี้นะ skill delay ไปมากนะครับ แต่ก็เปลือง mana ด้วยนะ ถ้ายืนถ้ามี Paladin มายืนให้นะก็โอเค อ่ะ จบแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับสาย skill ตรงบอสก็ประมาณนี้ สายนี้จะเก็บไว เก็บ เวลไวมากนะครับ สายนี้นะ เดี๋ยวทีนี้ผมจะเปลี่ยนสายนะครับ สาย skill เปลี่ยนจากสาย skill เป็นสายยิง critical นะครับ เดี๋ยวเรามาใช้ หนังสือรี status กันเลย เออเดี๋ยวให้ดู status ก่อน อันนี้คือ status แม่นธนูสาย skill นะครับ อัพตามนี้ก็ได้เลยนะครับ แบบแบบผมก็ได้นะ ถ้าใครจะเล่นนะ โอเค เดี๋ยวผมจะรี status ละ กดใช้เลย โอเค นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็รี status แล้วนะ คือไอสายเนี้ย สายยิง critical ที่ผมจะเล่นนะครับ ให้ลง ผมเอาขอเอาลงคีย์ก่อนละกันนะครับ อัพคีย์ให้ตันเลย คีย์คีย์เท่าไหร่แล้วเนี่ย มันรูดทีเดียวไม่ได้หรอวะ ต้องกดค้างนะครับ ครับ ต่อไปก็ ดี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่ง status จะไม่เปลี่ยนไปมากนะครับ แต่เราแค่เราจะเพิ่ม เอ จี ไอ เข้ามานะครับ สาย skill มันจะไม่มี เอ จี ไอ นะ คือย้ายจาก เอส ที อาร์ มาลง เอ จี ไอ อะครับ สายเนี้ย สายยิง critical นะครับ นี่เลย เอ เอส พี ดี ผมต่ำมากอะตอนเนี้ย เลือด สามพัน เองเหรอ เดี๋ยวขอแบ่งไปลงเลือดสักหน่อยแล้วกันนะครับ ลงเลือดสักยี่สิบแต้มนะครับ เลือดหกพันโอเค นี่นะครับ status ผมจะเอาประมาณนี้นะครับสำหรับสายยิงเอ่อยิง critical นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยนะ ครับครับกำหนดเลย นี่นะครับ ประมาณนี้ ผมจะเอาประมาณนี้นะครับสำหรับสายยิง critical นะครับ คือถ้าเล่นสาย critical แล้วธนูไอ้ Moonlight เนี่ย เราจะใช้ไม่ได้นะครับ เพราะ เอ เอส พี ดี ลบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันทำให้เรายิงช้านะ นี่ธนูนี่จะใส่แทนนะครับ เดี๋ยวดู status กัน เอ ที เค อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะ โอเค น่าจะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง ดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะ work ไหมสายนี้นะ buff ก่อนนะครับ skill จะ delay ช้ามากนะครับ มา มาลองดูการสายนี้จะเป็นยังไง มันจะ work กว่าสาย skill หรือเปล่านะครับ ไหน ลองดูครับ ลองดู ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะสายเนี้ย ปึ๊บ ก็โอเคอยู่นะครับ ความแรงก็น่าจะพอใช้ได้อยู่มั้งครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ damage ก็ถือว่าไม่แรงมากนะครับ เดี๋ยวมีอีก skill หนึ่งที่มัน support กับสายนี้นะครับ ก็คือ skill Fast Shot กดเลยปึ๊บ นี่ครับ skill Fast Shot ทำให้เรายิงเร็วนะครับ แต่ crit ไม่ค่อยติดนะครับ โอเคหมดแล้ว work หรือเปล่าเนี่ยเล่นสายเนี้ย โอเคครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับสายยิง critical นะครับ ผมก็ว่าน่าจะดีอยู่มั้งนะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปลองไปยิงมอนปกติดูดีกว่านะ เดี๋ยวมาครับแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ก็มาถึงที่ map ที่เราจะลองกันแล้วนะครับ map นี้นะครับ ซึ่งผมดูแล้วจาก skill Arrow Rain นะครับ ก็ยิงไปแปดฮิตก็เข้าที่แสนสองนะครับ ไอ้ยิงเจ็ดฮิตก็เข้าที่แสนเอ็ดนะครับไอ้แสนหนึ่งแสนนะครับ ซึ่งไอ้ที่เป็นสาย skill เนี่ยจะยิงไปที่แสนห้านะครับ ก็ ห่างกันเยอะมากความแรงนะครับ ก็นะ ก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับสายนี้ ยิง critical ปกติจะได้เท่าไหร่ อยู่ที่สองหมื่นนะครับ นะสองหมื่น แบบ double นะ ไม่หมื่นเอ้ยไม่ double ก็หมื่นหมื่นสามนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับสายนี้นะ ใครอยากเล่นก็ เล่นเลยนะครับ ผมสนับสนุนนะ แต่ไม่รู้ว่าสายนี้เอาไปเวลมันจะ work ไหมนะ คือมันยิง มันยิงไม่เร็วมากอะครับ แต่ถ้าเป็นสาย skill มันยิงมอนทีเดียวก็ตายนะครับ แต่นี้เราต้องยืนยิงแบบช้า มันช้านะครับ ก็แล้วแต่คนจะเล่นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอ จี เอ็ม มันอัพเวลมาอีก อัพไอเลเวลสูงสุดมาเดี๋ยวผมก็รีกลับเป็นสาย skill เหมือนเดิมนะครับ ดูแล้วสายนี้ไม่เข้ากับผมเท่าไหร่นะ ส่วน skill แอโรเลนก็ยิงได้แรงเหมือนเดิมนะครับ แต่ แรงไม่เท่าสาย skill เนาะโอเค นะครับ ก็วันนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ ของที่ผมใส่ก็เป็นของสาย skill อยู่เลยนะครับ ไม่ใช่ของสาย critical นะครับ นี่นะ โอเค ตอนนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ไปละ